I changed my mind. Let's see what we have over here. Jump open for VIPs only. What's the compound? Jump drive in position. Bam, there goes a boozle. Or something like that. I didn't do that. They're shooting at me. Recharging yeah. my shield.

shield. Where shot at? do They're shooting at me. Recharging the enemies are shooting oh, no. at me. an enemy okay. shield. Recharging shields. <laughs> Recharging <Right>. shields. Care package over there. Give him shield to recharge. One sec, healing up. Nice. Give him my shield a recharge. Reloading. I'm giving my shields a ah, recharge. One sec, healing up. Hostile right here. Enemy shield cracked. Firing. Wait, I. At. oh man we lost one now i have to do extra work send in a decoy even... oh, give him my shield to recharge reloading I have ช่วยผมข้าง someone squad back เลยอ๋อเอาดิมาเตียนอย,ยู่มาเตียนอยู่จิมมี่หลังคาหลังคาผมเห็นตัวเดียวนะเอาหลังคาได้หลังคามันจะไปหามแม่แล้วนะ,วะ,วะนอยู่บนหัวเอา่าถ้าแบบนอองเอ้ยข้างในยังมีอีกจิมมี่จิมมี่

มันตัวขานปะตัวน็อกแน่หลอกหลอกเขาม้วัวแล้วนะยังไม่เข้าว่ะหมูยังยืนอยูอย shooting at me. Mala. Opening fire, making contact with enemy. Ah. Giving my shields a recharge. Like a Wong. Reloading. Faking out another enemy. Yes. Ah, stuck in a snare. Get shot at. Bad news. barrier and shutdown. Come on, down.

somewhere else if we don't want to get repairing my i've got you recharging shields

ยังไม่เต็มตูดเด้ยิงเจ็บปะฝั่งซ้ายาสาารถเซใครได้เขาหนึ่งเขาหนึ่หรือาเ่ะเขาเนะเล่หมดเลื่หมดเได้หนึ่งผมได้หนึ่งัวนะ้อมนึ่งนะชิบีใกลกลกปั๊มอยู่ปั๊มหน้หนาผมมาผานเลือผานเลือผานลงโดนิวิญญาณเเแบนแออก ไปนู่นแู้วตายแล้วนะ่ายตายมือก็มีมันดินเสียงอนป่าก่อน่อนเลยได้เล่นเาจะรับลืกกไหตา้้าร้อ้าร้อ้าร้าราแล้วครับกา ไม่อีแบกเราอีแบกเราอเดี๋ยวอีแบกมันจะหนีมันบินมาบินไปนี่บินไปนี่ตัวเดียวไม่มีคนสแกนมีคนสแกนมันจะหนีมันจะหนีมันนีข้าง้างยที่นี่ล่าสุดเห็นข้งล่างเด็กมีสแกนด้วยเมื่อกี้ ออกขวาที่หนนะทเ้า้งหมเน่ยไอ้พี่หนึ่ง,นนะงที่บินมาคอมบินลดมขอบินบินเพื่อนมันหรอวะถ้ามันช่วยกันผมไม่เข้ามาได้บ้านได้ปะเขาะมมาณในการวิ่งอ่ะขั้งงทสี่แล้วตรงจุด ีองหรอมีคนใบ้านผมคนซิปมาใบ้านมีตรงนี้เลยใล้้านมีูบอลให้ต้อโดนมาเลยวมาเลยได้นองหนึ่งเ๋ยวเดี๋ยวต้

เราไปด้วยด,ด,ดิเราัแล้ววะเจอมกตมาแล้วเนี่ยตวนมาเสร็จแล้วมั้งเดผมไม่เวิ่งรจรอบไปหาไปเอที่หลาดลบไปหนึลครับชุบได้เลยคนนั้นได้

เงินขวาล่างถ้าแถาตึกอ่ะอ่าเฮ้ยแล้วโปรอ้าวแล้วโปรดีๆไม่มีใครเอาเลยหรอวะถอนมาทิ้งโปรไปเล่นกันหมดพี่อ่าตึกนี้ไม่ก็ตึกนี้นเฮ้ยมีตอกมีตอกมีตอกอยู่บนสะพานนะอ๋อนี่เขาลางๆรับนมีคนลอยมีคนลอย มาที่ส <ett inh> <t rios> ิเหลหนึ่งลงีิไอนหนงักมันูว่าจบเเดินข้ามมานี่ยเบิ่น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 เบินหนักเลยมันซ้อนมันซ้อนจะนัอเลยริจเข้าจะเข้าไอ้เหี้ยมันเหลือหนึ่งของแท้ไม่ตายแรงมากไอ้หอบหมอบมทีส โหแรงมากเลี there is. There is ่ยเอตาเลยนะแมนร้านที่สิบนะหมอเกือบตายเวลาเท่าไหร่แม่งไม่มีโค้ดโดนไม่ได้คนเห็นนะพวอีกแล้วเออตาเวลาผมจะดึงแฟตไลายทองเมื่อกี้หิวแฟตไลายทองจริงๆัิ้ดีใส่จังหวะนี้แหละ ยิงไปก่อนนุ่มขอแป๊บนึงวอนที่ได้อยู่คุณ what โอ้โหเฮียแเราไม่หวังได้กลางเดินได้อยู่ได้อยู่ยิงไปก่อนนะขอแป๊บนึงยะยะโอ,โ,อโ,อโ,อโอเคแคจังหวะน,นี้แล <laughs> หละไรนั่นฮิวผมเรื่องไงไอ้ยูไนกีน่ <laughs> อย่ากังวกความต้าน มีได้รู้บ้างสิพามีอานายตรวกันเลยครับแม็กกี้อ่ะลองดูดิกลนะ้องมันอ่ะมีของอยู่นะพอพอเล่นได้อยบออกมาได้ละมาอออออดอปมามาดอปมาเล็กที่ชุบมันชุบไหมมีคนชุบคุณมไม่ดอปดิปไอ้ไน,น,นี่เราตีน้ำไม่ดอปยิงมันวะหมอดอบที่สิบไปชุบเลือดเลือดเลยเดี๋ยวเขาไม่เล่นแล้วน่าผมตัวนี้

หลังมาหลังมาไอ้นั่ตัวเดียวเอาหลังก่อนโซโล่อ้เใครสิบะเสียเมือนันอ่สิบีกสิบนี้สีจะแอบชุบจนชนะแมแบกว่ะบเนี้ยกตึงอะ แบกอะไรคนมาผมแบกตัวเองยิงไปน,นิดเดียวเองเกมนี้ยิงไปนิดเดียวแล้วยิงเยอะกว่าผมนี่ไม่เอานะครเดียวจริงพี่โอเคคนมันแบบนี้